สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับครูป้าดาวในคลิปนี้นะคะเราจะมานำเสนอดอกไม้สวยๆอีกหนึ่งดอกนะคะคือเสี้ยนฝรั่งหรือคลีโอมี่นะคะถิ่นกำเนิดของเขาก็อยู่ที่หมู่เกาะเวสต์อินดีสและทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิลจนถึงอาร์เจนตินานะคะความสูงของต้นไม้ชนิดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 ฟุตค่ะ นะคะสีที่เราพบเห็นโดยทั่วไปก็จะมีสีชมพูสีขาวสีม่วงนะคะ ตรงนี้ก็คือที่หน้าโรงเรียนนะคะก็มี3สีนะคะไล่ๆกันสวยงามมากค่ะเสี้ยนฝรั่งนะคะมีลำต้นเป็นพุ่มทรงใหญ่ใบมีลักษณะเป็นแฉกๆเหมือนนิ้วมือของเรานะคะมองดูไปก็คล้ายๆกับต้นใบกัญชาเหมือนกันนะคะแต่อยากจะต่างกันนิดนึงค่ะ ลักษณะก็จะมีหนามอยู่ด้านล่างของใบนะคะดอกของเขาก็จะเกาะกันเป็นช่อกลมๆนะคะอยู่ที่ปลายดอกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 6-8 นิ้วนะคะ ที่เห็นโดยทั่วไปก็จะมีอย่าง3สีอย่างที่ดาวบอกมีสีขาวสีชมพูสีม่วงนะคะค่ะดอกบานเวลาที่เขาบานเขาก็จะไล่นะคะจากข้างล่างไปจนถึงข้างบนลักษณะกลีบดอกก็จะเป็นสีกลีบนะคะ สำหรับพันธุ์สีชมพูนั้นดอกที่เพิ่งบานก็จะมีสีชมพูเข้มก่อน เมื่อบานแล้วก็สีก็ค่อยๆซีดลงนะคะก็จะเป็นจนเกือบขาวแล้วก็ร่วงไปนะคะดอกมีเกสรตัวเมียยาวส่วนเกสรตัวผู้ก็จะ พุ่งออกไปจากดอกทำให้ดูเกะกะเหมือนกับเป็นขาแมงมุมนะคะเหมือนกับชื่อสามัญที่เขาเรียกว่า spider flower ค่ะ แล้วก็มีเมล็ดนะคะเมล็ดของเขาก็จะเป็นฝักเรียวๆยาวๆคล้ายๆกับ ฝักของผักเสี้ยนไทยบ้านเราที่เราเอาไปทำส้มผักกินกันนะคะลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะติดอยู่กับต้นบางคนก็ไม่ชอบดอกเสี้ยนฝรั่งเพราะว่ามันมีกลิ่นฉุนนะคะมันมีกลิ่นนิดนึงค่ะเสี้ยนฝรั่งนี้ก็จะเติบโตได้ดีในที่กลางแจ้งค่ะชอบที่แห้งแล้วก็แล้งนะคะระบายน้ำได้ดีชอบทนดินได้ทุกชนิดนะคะแล้วก็ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ขึ้นอยู่ในเขตป่าของอเมริกาใต้ค่ะถ้าได้น้ำมากๆเขาก็อาจจะ ไม่โอเคนะคะ แล้วก็เวลาปลูกก็เขาบอกว่าอย่าไปเด็ดตรงช่อดอกนะคะเพราะว่าจะทำให้เสียทรงพุ่มของเขาก็จะเป็นแบบเก้งๆก้างๆนะคะไม่สวย ค่ะ ก็ฝากนะคะดอกไม้สวยๆอีกดอกหนึ่งไว้ให้ชมกันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามครูป้าดาวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ